สวัสดีเจ้า สวัสดีต๋อนเจ๊าเนาะ ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้น้องเจนจะปามากิ๋นข้าวงาย วันนี้น้องเจนกิ๋นข้าวงายกับน้ำพริกกุ้งเสียบ ไข่ต้ม แล้วก็บะแตง แล้วก็บะเขือเปาะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ ลำขนาดเจ้า น้ำพริกกุ้งเสียบ ไข่ต้ม แตง แล้วก็มะเขือค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ มีอะไรก็กินไป เนาะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ มาค่ะ ไม่รู้จะทานอะไรค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบ กินกับแตง ก็ไข่ต้มสองลูกค่ะ ลูกสาวก็ทานข้าวไปแล้ว นางก็เบื่ออาหารเหมือนกันนะคะ เด็กน้อยนะคะ บอกไม่เอา มัมมี่ มัมมี่ ไม่เอา จะกินมาม่า เลยต้มมาม่าให้ มาม่าครึ่งห่อนะคะ ลูกชิ้นสี่ลูก แล้วก็ไข่ดาว ไข่ตุ๋นน้ำค่ะ อีกหนึ่งฟอง กินหมดแล้วค่ะ แล้วก็นมหนึ่งแก้ว ทานเสร็จนางก็ไปเล่นละค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ กิ๋นข้าวเหนียวอีกแล้ว กิ๋นข้าวเหนียว มากิ๋นข้าวงายกั๋นนะเจ้า มะเขือ มะเขือเปาะ ไปซื้อตะวา มีห้าลูก เกือบ 4 ปอนด์เจ้า แปงขนาดเนาะ เงินต๋อนนี้ 1 ปอนด์ 40 เนาะ 3 4 12 อันตั้งป๋ายมันแหม 120 เกือบ 150 ห้าหน่วยนะเจ้า ตกอยู่หน่วยละ 20 กว่าบาทเนี่ย แปงก่อ มะเขือเปาะ หน่วยละ 20 กว่าบาท <laughs> อะหยังก็แปงนะเจ้า อยู่ตังเพศนะ ยิ่งหลังสถานการณ์ไปนี่ แปงกู้อย่างเจ้า ไข่ต้ม ไข่ต้ม ข้าวงายได้ข้าวเหนียวกิ๋นนี่มันตึงลำ อิ่มต๊องขนาดเนาะเจ้าเนาะ อิ่มกว่ากิ๋นขนมปังทาแยมอีก กิ๋นมาอี้ก็ลำแล้วเนี่ยเจ้าเนาะ กิ๋นง่ายอยู่ง่าย น้ำพริกข้าวเหนียวก็ลำแล้วเจ้า แม่ย่านี่โอ้ เธอกิ๋นกับพริก <laughs> ยังกิ๋นกับพริก เดี๋ยวเขาหาว่าฉันมาเลี้ยงดูแลเธอกันนั่นกิ๋นกับพริก <laughs> เวลาวันหยุด ไปซื้อของกับแม่เฒ่าเนาะ เอาซื้อพริกมากำกิโล 2 กิโลมาแจ้แข็ง แม่เฒ่าก็โอ้ย ยังกิ๋นแต๊กิ๋นว่ากิ๋นพริก วันนี้แต่งหน้างามก่อ <laughs> แต่ว่าขึ้นไลฟ์หน้าสดๆ เลยเนาะ หน้าสดหมดจด มีหยังสักอย่าง แต่ว่าไปนอนบ้านเปื้อนเนาะ ไปนอนก็ว่าตื่นเจ๊ามาสายๆ ก็จะปิ๊กแล้วกั๋นเนาะ ก็บ่ปิ๊กจะนั่งกั๋นหมดวัน หน้าสดเลยเจ้า วันนี้มาบ้านละ หน้าสวยหน่อย <laughs> มะเขือเปาะ มะเขือเปาะ น้ำพริกกุ้งเสียบแม่ส่งมาหื้อเนี่ย จิจะหมดละ อู้ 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 โล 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 แม่ส่งมาจากเมืองไทยนะเจ้า แม่คั่วมาหื้อ แม่ทำเอง ขอบคุณเจ้า กิ๋นข้าวกำใหญ่ก็บ่ได้ปอตินะ กิ๋นข้าวกำใหญ่แต่ว่า <laughs> มาค่ะ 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 เอาไว้คลิปนี้น้องเจนเอาไว้เต้าอี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวไว้มาเจอกั๋นใหม่เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หื้อน้องเจนตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอกิ๋นข้าวต่อก่อนนะเจ้า ไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หื้อน้องเจนตวยนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า